ประโยคสอบถามความรู้สึกที่มักเจอในซีรีส์ เสนอคำว่า身边身边หมายถึงข้างกาย身มาจาก身体ที่แปลว่าร่างกายนั่นเองนะคะ ส่วนเปียนค่ะหมายถึงขอบหรือด้าน เมื่อนำสองคำนี้มาใช้รวมกันจึงหมายถึงข้างๆกาย ประโยคตัวอย่าง可以让我在你身边吗可以让我在你身边吗รูปประโยค可以吗เป็นประโยคที่ใช้แสดงถึงการขออนุญาต ดังนั้นเมื่อไหร่ที่พูดว่า可以让我在你身边吗หมายถึงขอให้ฉันอยู่ข้างๆเธอได้ไหม นั่นก็คือขออนุญาตคนที่คุยด้วย เพื่อให้เขาอนุญาตให้เราเป็นคนที่สนิทใจ เป็นคนที่คุ้นเคย อยู่ด้วยกันในยามที่รู้สึกทุกข์หรือยามที่รู้สึกสุขและอยากจะแบ่งปันความรู้สึกร่วมกันนั่นเองค่ะ เป็นประโยคแนวโรแมนติกนะคะ สามารถถามได้ว่า可以让我在你身边吗？